อีซูซุมิวเอ็กซ์สีขาว รถบ้านแท้ รถใหม่ล้านกว่า วันนี้เอาไปในราคาไม่ถึงล้าน รถใหม่ตรงนี้ล้านกลางๆพุ่นละครับ มาเบิ่งเลย รถปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้ ตัวอันติเมต นะปี ยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นหนึ่งพันโล เบาะปรับไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยเกียร์ออโต้หน้าจอ ปุ่มพุชสตาร์ท เอาไปเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เออใครแน่อยู่บ่ฮอดล้านอีหลีนำล่ะ
บ่ถึงล้าน
บ่ถึงบ่ถึง
รถไม่ล้านล้านกลางๆเด้
เออเออบ่ฮอดบ่ฮอด
เออบ่ฮอดนะ เบ้าถือป่ะไอ้เสียเบ้าถือป่ะ
ถึกถึกถึก
รถจังหวัดชลบุรี รถบ้านแท้ รถสวยกริบ นะหัวนุ่งหัวน็อตไม่มีถอดเลยจ้า พี่ๆน้องๆ ที่กำลังมองหารถครอบครัวกลับบ้าน ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ รีบมาเอาคันนี้เลยจ้า อีซูซุมิวเอ็กซ์ นะสวยมาก สวยกริบ บางเดิมเบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวา ไมล์หกหมื่นกิโลเมตร นะ ไม่มีที่ติเลยจ้ะ สีขาวยอดนิยมอันดับหนึ่งด้วย รถปี สองพันยี่สิบสอง ว้าว หัวน็อตไม่มีถอดเลยครับผม นะสติกเกอร์คานหน้ายังอยู่นะจ๊ะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลย มา จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไฮเหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพออกรถศูนย์บาท นะไอเสมรถซิ่งจัดให้ พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น